คอนเทนต์น้องหมาพ็อกบา
อืม
มายังไงอ่ะพี่กลัวหมาไม่ใช่เหรอผมจำได้
เด็กๆเด็กๆกลัวหมาคือหลังๆอ่ะพอเราแบบเหมือนอยู่บ้าน
อ่าอ่า ครับ
ครอบครัวเรามีสี่คนอะไรเงี้ยแล้วแบบมันต้องมีมีสัตว์เลี้ยงหนึ่งสัตว์เลี้ยงมันจะได้เติมเต็มก็ดูไปเรื่อยแบบดูนี่นั่นแล้วก็ไปเจอเจอแบบหมาพันธุ์ corgi ในในเน็ตที่เขาแบบชอบแชร์กัน
อ่า
แล้วพอดูแล้วแบบมันอารมณ์ดี
อ่า
มันอารมณ์ดีเว้ยอยู่ดีก็แบบยิ้มขำตามมันแบบเรายังไม่เคยเลี้ยงสัตว์เลี้ยงมาก่อน
อ่าอ่า ไม่เคยเลี้ยงเลยเลย
ไม่ไม่เคยเลี้ยงเลยก็ก็เลยแบบคุยกับพี่ชายว่าแบบเออจริงๆแบบเอ้ยอยากอยากอยากเลี้ยงนะ
เอาตัวนี้มา อ่า
แล้วเราเราก็มั่นใจว่าแบบเราจะดูแลมันได้ในแบบที่คนไม่เคยเลี้ยงหมามาก่อนนะแต่เราก็มั่นใจว่าเชื่อกันช่วยกันอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วแบบหมาม้าบอกไอ้น้องมัดอย่าเอามานะอืมอย่าเลยแรกๆก็คือเหมือนไม่ค่อยชอบหมาพอสุดท้ายมันเลี้ยงปุ๊บอะทุกวันนี้คือรักกว่าลูกอะคือกังวลรู้ทุกวันว่าเวลาในพ็อกบาต้องกินพ็อกบาเห่าแบบนี้คือต้องการอะไรหรือแบบไปไหนก็พะวงเพราะเพราะพ็อกบาอยู่ไหน
อ๋อ อืม เฮ้ย จริงเหรอมันเห่าไม่เหมือนกันเหรอพี่ว่าเราต้องการอะไรอะไรอย่างเงี้ย
เขาเหมือนเขาอยู่กันจนแบบเขารู้แล้วว่าพ็อกบาคุยเลยเขาหมามันจะมีความแบบจงรักภักดีมากๆเนี่ยที่แบบที่หลายคนบอกกันมามันคือเรื่องจริงมากเลยมันคือความรักที่แบบให้คนในครอบครัวอย่างบริสุทธิ์
อืม ร้อยเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์อืม
เต็มร้อยอ่ะ ขอแค่แบบบางวันเดินกลับมาอย่างเงี้ยเขาแบบขอแค่มาแบบนั่งในซอกขาเราแค่เนี้ยเขาก็มีความสุขแล้วคือเราก็พอเราเลี้ยงสัตว์เราก็หยิบจับสิ่งรอบตัวเรามาแบบถ่ายทอดนั่นแหละ
อ่า
มันก็เรื่องปกติในชีวิตไลฟ์สไตล์
ก็คือด้วยความไอรายการที่พี่บอกว่าเป็นรายการแบบ
ไลฟ์สไตล์อืม
ถ่ายไลฟ์สไตล์ตัวเองก็เลยต้องมีพ็อกบาเข้ามาโผล่ด้วยแล้วก็ก็เลยทำเป็นรายการแยกมาให้พ็อกบาอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ไม่ไม่เป็นอยู่ในรวมกันนั่นแหละ
ป๋า เร็ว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  ป๋ามันเป็นคนมันเป็นคนชอบอาบน้ำนะแบบว่า พอพูดอาบน้ำอย่างเมื่อกี้คือมันจะมาเลยอาบน้ำ
เราเลี้ยงพ็อกบาแล้วแบบพ็อกบามันเหมือนแบบมันมีนาฬิกาชีวิตมันอะคือเป๊ะมากเลยนะคือคือบางทีแบบสมมติว่าสี่โมงครึ่งเนี้ยเขาพ็อกบาต้องเดินออกไปเล่นในสวนทุกห้าโมง
อ่า อ่า ครับ
ทุกวัน
มันก็จะไปของมัน
สี่โมงครึ่งหรือสี่สิบห้าเนี่ยเขาจะเริ่มมาเดินขึ้นมาหน้าประตูห้องนอนเราหรือห้องมามาแล้วแล้วเห่าเห่าบอกว่าเนี่ยกำลังจะถึงเวลาแล้วนะอย่าอย่าผิดเวลากับเขาคือเขามีนาฬิกาของเขา
อ่า อ๋อ อ๋อ อ๋อก็คือถ้าเกิดสมมติจะเลี้ยงหมาก็คือต้องใช้ต้องใช้ใจในการเลี้ยงด้วยเพื่อที่ให้เรารู้มันเพราะว่าอย่างที่พี่ฟังฟังมาคือเอาจริงถ้าเกิดสมมติมันมองได้สองมุมเลยนะอันนี้ผมอันนี้ผมไม่ได้
อืม
bias นะมองได้สองมุมเลยนะคือการเลี้ยงหมาเนี่ยมันเป็นหนึ่งคือเป็นเพื่อนก็ได้สองคือเป็นภาระก็มองในมุมเป็นภาระก็ได้เหมือนกันนะเพราะถ้าเกิดสมมติต้อง
อืม
เวลาตรงกลางตรงกลางต่างๆเนี่ยมันมาเป็นยังไงอะไรเงี้ยพี่ใช่ไหม
อืมเอออย่ามองว่ามันเป็นภาระเลยคือคือเราว่าการเลี้ยงหมามันต้องมันต้องมีเวลา
ครับ อืม
สำหรับเรานะคือเอาจริงถ้าโยนกลับมาเนี่ยถามว่ามีเวลาไหมก็เอาจริงก็รู้สึกไม่ค่อยดีบางทีแบบช่วงงานหนักๆเนี้ยเราจะกลับมาเพราะบาก็เข้าบ้านตัวเองไปแล้ว
อื
นึกออกไหมมันก็ไม่ได้เจอหรือแบบเราก็เหนื่อยเราก็ต้องตื่นเช้าออกไปเงี้ย
ม ครับ งั้นงั้นแสดงว่าการจะเลี้ยงสัตว์เลี้ยงตัวหนึ่งเนี่ยเราต้องถ้าเกิดใช้คำหยาบๆก็คือสำเนียกตัวเองดูก่อนว่าเราเนี่ยพร้อมขนาดไหน
ช่าง
ถูกไหม
ดูดูตารางเวลาตัวเองดูดูเอ่อความสามารถตัวเองอะไรเงี้ยคือบางทีแบบบางคนแบบทำงานออฟฟิศทำงานทุกวันจันทร์ถึงศุกร์แล้วแบบเทอาหารทิ้งไว้อะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้
อ่า อืม ครับ มันก็ไม่ได้
เขาต้องการอยู่กับคนมาก
อ่ะเพราะฉะนั้นพี่ก็แนะนำว่าใครที่เริ่มจะเลี้ยงหมาหรืออะไรเนี่ยอ่ะดูก่อนว่าคนในบ้านพร้อมหรือเปล่าถ้าเกิดเพราะว่าการเลี้ยงหมาหรือการเลี้ยงอะไรสักสักตัวหนึ่งเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเราเป็นเจ้าของปุ๊บแล้วคนอื่นมันจะไม่ไม่โอเคกับมันเลยมันก็ไม่ได้ก็ต้องให้ทางบ้านเนี่ยโอเคด้วยจะได้มาช่วยดูช่วยกันดูแลเพราะว่าเราไม่ได้มองว่าเขาคือสัตว์เลี้ยงมันคือหนึ่งในสมาชิกครอบครัวของเราคนใหม่ทำไมยอดวิววิดีโอพ็อกบาถึงวิวเยอะ
ๆอืม อืม อืม ใช่ อืม อืมอันนี้ที่เราคิดเองนะ
ครับ
คือเราเราเรารู้สึกว่าสัตว์เลี้ยงมันเป็นแบบอะไรที่คนเราอยากเลี้ยงแต่ว่าด้วยข้อจำกัดที่เราคุยกันเมื่อกี้บางคนเขาก็ไม่สามารถเลี้ยงได้
ครับ ครับ อืม
หรืออยู่ในคอนโดอยู่ในอะไรอย่างงี้ว่าไปแต่แบบการดู YouTube ทุกวันนี้มันเป็นเหมือนเพื่อนของเราก่อนนอนหรือเพื่อนของเรายามว่างอะไรเงี้ย
ครับ อื
แล้ว
ม
การที่เราดูสัตว์เลี้ยงในเป็นคลิปอ่ะมันเหมือนแบบเราได้ใกล้ชิดเขาเราได้รู้จักนู่นนี่นั่นมันก็เติมเต็มในหัวใจเราได้
อืม เหมือนคนที่ไม่ได้เลี้ยงสัตว์ก็สามารถมาดูแล้วก็เติมเต็มได้เหมือนกันก็เหมือนเรา
ใช่
spread love เอาความรักที่เรามีให้เขาให้คนอื่นรักไปเหมือนกันด้วย
อืมสัตว์เลี้ยงมันแค่อยู่ในวงกว้างกว่าเป็นความสนใจที่ตรงกันเยอะ
อืม ครับ
อย่างผมเนี้ยเวลาว่างเงี้ยก็เปิด YouTube ดูคลิปบอลถ้าเราไม่ได้เตะบอลเราก็นั่งดูบอลแบบทุกวันนี้เอ่อ
ครับ
YouTube มันเป็นเหมือนเพื่อน
อืม
ของเราอะ
ครับ
ที่มาคอยเติมเต็มได้แค่ปลายนิ้วอะ
สุดท้ายแล้วอ่ะมุมมองในการมอง YouTube ของแต่ละคนสำหรับพี่พี่มองว่า YouTube คือเพื่อนคนหนึ่งการที่เราเอาหมาของเราลงไปให้คนดูเหมือนว่าเราก็อย่างน้อยเรารักหมาตัวเนี้ยเราก็อยากให้คนรัก
ใช่ใช่เลย ไม่มันไม่ใช่แค่คลิปจริงๆมันคือ position ของของ channel เราเลยตอนนี้แบบเราคิดว่า
อืม
channel ของเราอยากให้เป็นเหมือนเพื่อนเขาเพื่อนของคนดูในแบบทุกๆช่วงของเขา
อืม อื
บางคนสนใจแบบอาหารก็มาดูเราว่าทำอาหารแล้วเป็นไงแล้วเราก็ชอบความเห็นที่แชร์กลับมาว่าเวลาเขาไปทำตามเป็นยังไงบ้างเหมือนืเราได้สื่อสารกันบางคนชอบสัตว์เลี้ยงก็ดูสัตว์เลี้ยง
ม อืม อ ม อืม อาก็เหมือนพยายามทำให้มีคอนเทนต์ทุกอย่างรอบตัวเราให้มันครบออกไปเหมือนเราเป็นเพื่อนกับคนที่เขาดูอยู่จริงๆ
อะไรอย่างนั้น่ อืม ใช่ ใช่ครับ
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกัน กดหน่อยดิ โหใจคอจะดูอย่างเดียวเลยเหรอ ขอร้องอะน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 ะ